จะ ที่หนึ่งสารบัญ ที่หนึ่ง ประการที่หนึ่งน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับการรักษาโรคคือเราคุยเรื่องนี้หลายครั้งแล้วและเพื่อคนใหม่ จะแนะนำพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งเร็วๆจากมัทธิวบทที่8ข้อ17ครับ
Chapter 5.
จากคุณชอช่วยอ่านหน่อยครับจากอ่าน ช้าๆหน่อยครับจาก
ทั้งนี้เพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะโดยอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่ว่าท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบโรคของเราไป
ท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบโรคของเราไปหมายถึงว่าท่านคือ พระเยซู
Yes.
พระเยซูได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบโรคของเราไปคือว่า พระเยซู เจ็บ ป่วยแทนเราพระเยซูเจ็บป่วยแทน เราได้รับชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์ แทนเราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตายก็ได้นี่คือแทนครับว่าเหมือนกันโลกก็เราถือว่า ผมถือว่าเหมือนกันครับ เราพ้นจากโรคได้ เพราะว่าพระเยซู แบก ความเจ็บไข้ของเรา แล้วและพระเยซูหอบโรคของเราแทนแล้ว อย่างนี้ครับคือว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาก็อธิบายเพื่อคือนี่แทนคือว่าทำไมเราไม่ต้องตายก็ได้ ว่าพระเยซูยอมตายแทนเราทำไมเราพ้นจาก ความเจ็บป่วยได้พ้นจากโรคต่างๆได้เพราะว่าพระเยซู แบกหอบ ความเจ็บป่วยของเราแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาผมพบคนไทยหนึ่งคนเขามีหนี้สินมากมายครับหนี้สินมากมาย และ ผม คุยกับเขาแล้วก็ผม จะชดใช้หนี้ แทนเขาครับชดใช้หนี้แทนเขา เพราะฉะนั้นเขา มี หนี้สินจากธนาคาร ชินันโอเคเขามีหนี้สินจากธนาคารชินันรู้แล้วใช่ไหมครับชินันรู้ธนาคารเก่าอย่างไรธนาคารกรุงเทพก็ได้โอเคครับธนาคารอุรีธนาคารชินัน
ชินฮัน ชินฮัน ชินฮัน
รู้ค่ะรู้
รู้อะไรชินัน
ครับ
ก็รู้ทุกธนาคาร
โอเครู้อยู่ เขามีหนี้สินจากธนาคารชินันแล้ว และผมเสนอ ว่าเราจะ ชดใช้หนี้แทนคุณถ้าอย่างนั้นเขาไม่ต้อง คืนเงินแก่ธนาคารชินันได้ใช่ไหมครับว่าชดใช้หนี้แทนเขาแล้ว ผมจะรับหนี้แทนเขารับหนี้แทนเขาเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเขาไม่ต้อง จ่ายไม่ต้องคืน หนี้ของเขาแล้วอย่างนี้ครับ ทำไมเราพ้นจากความตายได้เพราะว่าพระเยซู ชดใช้หนี้ ความตายของเราแล้วแทนแล้วเพราะฉะนั้นแทนเรา เราเชื่อเรื่องนี้ครับ พระเยซูแบกความเจ็บป่วยของเรา แล้วพระเยซูหอบโรคของโลกแทนเราแล้วเพราะฉะนั้นเราพ้นจาก ความเจ็บป่วยพ้นจาก โรคได้อย่างนี้ครับ จ้ะ มาระโกบทที่16ข้อ17 18คุณจะอ่านหน่อยครับจ้ะ
มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา เขาจะพูดภาษาแปลกๆ เขาจะจับงูได้ ถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้ คนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค
พระเยซูสัญญากับสาวกของพระองค์ว่าและเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค มีพระสัญญา มัทธิวบทที่8ข้อที่2ข้อที่3ครับ คุณจะช่วยอ่านหน่อยครับ
ขณะนั้นมีคนโรคเรื้อนมากราบไหว้พระองค์แล้วทูลว่า พระองค์เจ้าข้า เพียงแค่พระองค์จะโปรดก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ถูกต้องเขาแล้วตรั ว่าเราพอใจแล้วจงหายเถิดในทันใดนั้นโรคเรื้อนของเขาก็หาย
เราพอใจแล้วจงหายเถิดเราพอใจแล้วความปรารถนาของพระความปรารถนาของพระเยซูคืออะไรเราจะรักษาโรคให้หายเราพ้นจากความเจ็บป่วย มาระโกบทที่2ข้อ16ข้อ17อ่านหน่อยครับ
ฝ่ายธรรมจารย์ที่เป็นพวกฟาริสีเมื่อเห็นพระองค์ทรงเสวยพระกยาหารกับพวกคนบาปและคนเก็บภาษีจึงถามศิษย์ของพระองค์ว่าเหตุไฉนอาจารย์ของท่านจึงรับประทานด้วยกันกับคนเก็บภาษีและคน นอกรีตเล่าขอโทษค่ะครั้นพระเยซูทรงทราบดังนั้นจึงตรัสแก่เขาว่าคนเจ็บต้องการหมอแต่คนสบายไม่ต้องการเรามิได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวเองชอบธรรมแต่เรามาเรียกคนที่พวกท่านว่าคนนอกรีต
จ้าข้อ17เราอ่านพร้อมกันกับข้อ17อ่านพร้อมกัน1 2 3
ครั้นพระเยซูทราบดังนั้นจึงตรัสแก่เขาว่าคนเจ็บต้องการหมอ
แต่คนสบายไม่ต้องการ
เรามิได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรมแต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีต
หมายถึงว่าพระเยซูทรงมาเป็นแพทย์ เพื่อเรา พระเยซูทรงมาเป็น พระผู้ช่วยให้รอดเพื่อเราด้วยทรงมาเป็นหมอเพื่อเราด้วยครับเมื่อกี้เราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาโรคให้หาย พระเยซูสมัยโบราณพระเยซูเสด็จลงมาเยี่ยมเราคือว่าเพื่อจะช่วยคนเจ็บป่วย รักษาให้หาย นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับ การรักษาโรคให้หาย เราดูวิดีโอครับเราดูวิดีโอ วิดีโอที่สอง จ้ะ นี่คือภาษาอังกฤษแต่ผมก็ไม่เป็นแปลไม่ได้ก็แต่ว่าดูแล้วก็ เข้าใจได้ครับ
วิดีโอที่สองใช่ไหมคะอาจารย์
มีผู้หญิง ไม่ใช่ นี่ครับ
อย่าพูดนะคะ อันไหนคะอันนี้
ข้างบนเดี๋ยววันนี้
นี่เหรอคะ
นี่ครับจ้ะ เสียง
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมโอเค
It's due to stress or depression, and then it gives me a burning sensation in my feet.
ให้หนูเปิดไมค์นะคะอาจารย์
They swell and I can't walk anymore.
โอเค โอเค
I have lower back function disorder.
What is the meaning of that?
ไมค์เปิดหรือยัง
What is happening to you?
It's due to stress or depression, and then it gives me a burning sensation in my feet. They swell and I can't walk anymore. I have lower back pain as well.
What is your home village?
Onyanya.
I'm going to deliver you.
Thank you, Jesus.
After I deliver her, the Lord is going to restore her fully.
Thank you, Jesus. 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 When she was in hospital, she said that, take me out, take me to Prophet Selwyn.
She's the one who told you.
Yeah.
Mercy continues to flow in the life of this 21-year-old who is said to be having a neurological problem. Our God showing the root cause of her challenge. And right now, Jesus Christ performing the work of healing. Not only healing, but restoration. God is going to restore her brilliance. And God pointed her into a future success, future destination. Let us see His mercy continues to touch her. There's nothing that Jesus Christ cannot do. All you need to do is to trust Him. And now the prophetic word is completely reliable. And right now, what follows is prayer flowing through the faculties of the man of God. Man of God using his foot as the contact point. And healing continues to radiate through her body.
Wipe yourself with my shirt. Wipe yourself.
Now God give her the handkerchief that he has been using.
Wipe your feet.
She's been riding through the pain, riding through the pain, still wiping with the handkerchief.
Thank you, Jesus.
Wipe your knees, your knees.
Just like Apostle Paul's handkerchief
Thank you, Jesus.
that was used to heal the sick.
Touch your waist with it. Touch your waist. Just touch.
Commanded to touch your waist.
In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Talk.
In the name of Jesus.
In the blood of Jesus.
In the blood of Jesus.
Thank you. Thank you.
Thank you, Jesus.
Rise up just like that. Just like that. She's been commanded to rise up on her feet.
Come.
Look at what Jesus is doing.
Come. Come.
Look at Jesus. Shall we put our hands together for Jesus? Louder for Jesus.
Come.
Thank you, Jesus. I'm healed.
Come.
Thank you, Jesus. I'm healed.
She's walking without the crutches,
I'm healed.
without the walking aid.
Thank you, Jesus. I'm healed.
Bring the chair. Thank you. I wanted her to realize that she's healed. Sit down. She will walk from here. That's it.
Shall we put our hands together for Jesus Christ?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm healed.
Kick them, kick them, kick them.
She's kicking her legs. Remember, they said they are not functional, but after prayer, look at what she's doing. She's able to move them freely. Restoration has taken place.
Thank you, Jesus. I'm healed.
Healing has taken place.
Thank you, Jesus. I'm healed. Thank you, Jesus. I'm healed.
Could you do this before?
No.
She was in the wheelchair. Only that we start to carry the wheelchair.
She was in the wheelchair.
Yes.
When you brought her, you just decided to bring the aid.
Yes, because we had
But she could not walk at all.
Not at all.
But this is your daughter. Come take
Oh, look at this miracle. She was confined to the wheelchair.
Jesus, thank you, Jesus.
Now she's able to walk.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Sit down.
Thank you, Jesus.
She's like a baby, but she's free, she's healed.
โอเคพอแล้ว ลุกขึ้นแล้ว 자, โอเคขอบคุณมากมายพระเจ้าอวยพรรักษาโรคให้หาย 자, โอเคแล้วเราดู 자, น้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับการรักษาโรคให้หายคือว่าพระเจ้าหวังว่าให้เรารักษาโรคให้หายเราพ้นจะให้เราพ้นจากความเจ็บป่วยโดยพระเยซูคริสต์โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้า 자, โอเคเราดูพระคัมภีร์ครับว่าสารบัญที่สองสารบัญที่สอง การอธิษฐานเพื่อการรักษาโรคในพระคัมภีร์มีหลายหลายที่แปลว่า อธิษฐานว่าอะไร แนะนำสองอย่างครับหนึ่งคือว่ากิจการบทที่4ข้อ29ข้อ30อัครทูตของ พระเยซูคริสต์อธิษฐานเพื่อ รักษาโรคให้หายครับจาก ข้อ29ข้อ30โอเคคุณช่วยอ่านหน่อยครับ
บัดนี้พระองค์เจ้าข้าขอโปรดทอดพระเนตรการขู่ของเขาและโปรดประทานให้ผู้รับใช้ของพระองค์กล่าวถ้อยคำของพระองค์ด้วยใจกล้า ในเมื่อพระองค์ได้ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกรักษาโรคให้หาย และได้โปรดให้หมายสำคัญกับการอัศจรรย์บังเกิดขึ้นโดยพระนามแห่งพระเยซูผู้รับใช้บริสุทธิ์ของพระองค์
자, 오케이. ข้อ30เราเอาคือสาวกของพระเยซูอธิษฐานอย่างนี้กับเจ้าข้อ30 1 2 3
ในเมื่อพระองค์ได้ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกรักษาโรคให้หาย และได้ทรงให้หมายสำคัญกับการอัศจรรย์บังเกิดขึ้น โดยพระนามแห่งพระเยซูผู้รับใช้บริสุทธิ์ของพระองค์
자, โอเคแล้ว เรื่องเฮเสเกียครับเรื่องเฮเสเกีย ทรงพงกษัตริย์บทที่20ข้อที่1ถึงข้อที่5จากข้อที่1ถึงข้อที่5เราอ่านพร้อมกัน 자, 오케이. 자, เรื่องเฮเสเกียนี่กษัตริย์ครับ1 2 3
ครั้งนั้นเฮเสคียาทรงประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์และอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะบุตรอามอสเข้ามาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านเมืองของเจ้าให้เรียบร้อย เจ้าจะต้องตาย เจ้าจะไม่ฟื้น แล้วเฮเสคียาทรงหันพระพักตร์เข้าข้างฝา และอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงระลึกถึงว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และความสิ้นสุดใจ และได้กระทำสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระองค์ และเฮเสคียาสรรเสริญมากยิ่ง และอยู่มาก่อนที่อิสยาห์จะออกไปถึงลาน พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านว่า จงกลับไปบอกเฮเสคียาเจ้านายแห่งประชากรของเราว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว เราได้เห็นน้ำตาของเจ้าแล้ว ดูเถิด เราจะรักษาเจ้าในวันที่สามเจ้าจะเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า
자 ข้อ2ข้อ3กษัตริย์ฮิเซคียารู้แล้วว่า อีกไม่นานเขาต้องตายและเขาอธิษฐานแด่พระเจ้าว่าข้อ2ข้อ3เราอ่านพร้อมกัน1 2 3แล้ว
เฮเซคียาทรงหันพระพักตร์เข้าข้างฝา และอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า
ข้าแต่
พระเจ้าขอทรงระลึกถึงว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจ และได้กระทำสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระองค์ และเฮเซคียาทรง
สรรเสริญมากยิ่ง
ใช่ โอเคเมื่อกี้ก็เรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าเกี่ยวกับสำหรับการรักษาโรคให้หายแล้วก็เราดูวิดีโอด้วยเราดูพระคัมภีร์พระคัมภีร์ใหม่เรื่องสาวกของพระเยซูก็พระคัมภีร์เดิมเรื่องกษัตริย์เฮเซคียาด้วย เพราะฉะนั้นเรา พึ่งพาพระเยซูชดใช้หนี้พระเยซูขอโทษพระเยซู ยอมแบก ความเจ็บป่วยแทนเรายอมหอบ โรคของเราแทนเราแล้วเพราะฉะนั้น เราพึ่งพา พระเมตตากรุณาของพระเจ้าเราอธิษฐานแด่พระเจ้าและเราขอการรักษาโรคให้หายในพระนามพระเยซูคริสต์ จาก ข้อ3ประการที่3สารภาพประการที่3เรามาอธิษฐานขอการรักษาโรค จ้ะคือว่ามีผมคิดว่ามีกระบวนเมื่อเราอธิษฐานรักษาโรคให้หายมีกระบวนการครับหนึ่งคือว่า สรรเสริญ สองคือว่า สารภาพบาปสามคือว่า เรื่องความเชื่อของเราสี่คือว่า เพื่ออธิษฐานเพื่อทรงมีปรากฏการณ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากหนึ่ง เราอธิษฐานเพื่อรักษาโรคให้หายเราทดลองทดสอบครับทดลองทดสอบจากหนึ่งคือว่าก่อนเมื่อเราอธิษฐานเพื่อรักษาโรคให้หายผมคิดว่า เราจะพยายามทดลองทดสอบตามกระบวนการหนึ่งคือว่า สรรเสริญพระเจ้าครับ สดุดีบทที่103ใช่ไหมครับข้อที่1ถึงข้อที่3จะโอเคคุณเชิญอ่านหน่อยครับจาก
จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าพเจ้า ทั้งสิ้นที่อยู่ในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์จิตใจของข้าเอ๋ยจงถ วายสาธุการแด่พระเจ้าและอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน
เราสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างโลกพระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาโลกให้หายพระเจ้าทรงมีความเมตตากรุณาเราพระเจ้าทรงประทานพระคุณให้แก่เรา พระเจ้าทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้ารักเรามากมายเราสรรเสริญพระเจ้าครับ สองคือว่ากระบวนที่สองคือว่าสารภาพบาป อ่านพระคัมภีร์ ลูกาบทที่5ข้อ18ข้อ20 24 25คุณชอบช่วยอ่านหน่อยครับจาก
และดูเถิดผู้หามคนง่อยคนหนึ่งนอนบนที่นอนและเขาหาช่องที่จะหามคนง่อยคนนั้นเข้ามาวางลงตรงพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อหาช่องเอาเข้ามาไม่ได้เพราะคนมากเขาจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าหลังคาตึกหย่อนคนง่อยลงมาทั้งที่นอนตามช่องกระเบื้องตรงกลางหมู่คนต่อพระพักตร์พระเยซู เมื่อพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า บุรุษเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะโปรดยกความผิดบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งเจ้าว่าจงลุกขึ้นยกที่นอนไปบ้านของเจ้าเถิด ในทันใดนั้นเขาจึงลุกขึ้นต่อหน้าคนทั้งปวงยกที่นอนซึ่งเขาได้นอนนั้นกลับไปที่บ้านของตนพลางร้องสรรเสริญพระเจ้า
จากข้อ20ครับ จากคนเจ็บป่วยมาหาพระองค์ อยากได้การรักษาโรคให้พระเยซู รักษาโรคให้ก่อนรักษาโรคให้หายพระเยซู คุยกับเขาเรื่องอะไรเราต้องสนใจว่า บุรุษเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับอภัยเลยเรื่องบาปเรื่องบาป จาก อิสยาห์บทที่59ข้อที่1ข้อที่2ครับ คุณจะช่วยอ่านหน่อยครับ
ดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ หรือพระกร ตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยิน แต่ว่าความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้าและบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้า พระองค์จึงมิได้ยิน
เพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้ครับ เมื่อเรา อธิษฐานเพื่อ การรักษาโรคให้หายแต่ว่า หลายครั้ง เรา ได้รับการรักษาโรคให้หายไม่ได้ เราคิดค่ะคือว่า มีเรา รักษาโรคให้หายก่อนเราอธิษฐานเพื่อรักษาโรคให้หายเราพิจารณาดูส่วนตัวแล้วก็เรามีความบาปต่อพระเจ้าหรือเปล่า เราได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้าหรือเปล่าเราสารภาพบาปหรือเปล่า คือว่า ตามอิสยาห์บทที่59ข้อที่1ข้อที่2พระเจ้าทรงช่วยเหลือ ไม่ได้ไม่อยากไม่ได้ครับว่าเรา ต้องคุยเรื่อง บาปของเรากับ พระเยซูคริสต์เราต้องสารภาพบาป กระบวนการที่หนึ่งคือว่าเราสรรเสริญพระเจ้า สองคือว่า สารภาพบาป และผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือว่า เราทดลองทดสอบครับแต่ เราก็รักษาอธิษฐานเพื่อการรักษาโรคให้เราทดลองทดสอบแต่ว่า ส่วนมาก การรักษาโรคให้หายไม่ได้ส่วนหนึ่งคือว่าสาเหตุหนึ่งคือว่าเรื่องบาปเรื่องสารภาพบาปหรือเปล่า แต่สาม กระบวนการที่สาม ต้องการ ความเชื่อต้องการความเชื่อ เมื่อเราได้รับการรักษาโรคให้หายจากพระเจ้าต้องการความเชื่อนี่กระบวนการที่สามครับจะเราอ่านพร้อมกัน ข้อ มัทธิวบทที่17ข้อ15 16 19 20อาทิตย์ที่ผ่านมาเราแบ่งปันและเราอีกครั้งนะข้อ มัทธิวบทที่17ข้อ15 16อ่านพร้อมกัน1 2 3พระองค์เจ้าข้า
ขอทรงเมตตาแก่บุตรของข้าพระองค์ด้วยเขาเป็นโรคลมบ้าหมู มีความทุกข์เวทนามาก เคยตกไฟ